สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมติกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมานำเสนอเมนูเมนูแกงเขียวหวานบรั่นดีนะฮะซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นของ นายกรัฐมนตรีคนที่สิบห้าของไทยเรานะฮะท่านชื่ออ่า อ่าขอดูเอกนิดนึงนะฮะท่านชื่อว่า พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันทน์นะฮะซึ่งท่านชอบทำอาหารมากและท่านก็ คิดค้นและ ดัดแปลงสูตรนี้ขึ้นมาจากความบังเอิญที่ท่านชอบอจิบบรั่นดีนะฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่เข้ากันดีกับเนื้อนะฮะโอเคเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ โอเคครับส่วนผสมของแกงเขียวหวานบรั่นดีนะฮะก็คือวันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อกันเพราะตามสูตรของท่านเลยนะฮะ ก็ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อชาบูซึ่งท่านอื่นอาจจะใช้เป็นเนื้อน่องลายก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะฮะ อันนี้เป็นโหระพาฮะเด็ดไปแล้วก็พริกไทยสด อันนี้พริกแกงเขียวหวาน แล้วก็อันนี้มะเขือพวงนะครับแล้วก็มะเขือเปราะ แล้วก็ บรั่นดีนะฮะ แล้วก็กะทิฮะถ้าเป็นหัวกะทิก็จะดีมากเลยนะฮะ ครับโอเคเรามาทำกันเลยนะฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ โอเคครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่ามีน้ำมันด้วยนะเพื่อที่จะผัดพริกแกงนิดนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้มันติด ติดหม้อแล้วก็ ให้มันหอมนะฮะ โอเค ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ผัดกับน้ำมันนิดเดียวฮะ นอกจากที่เราจะผัดให้มันหอมแล้วด้วยเนี่ยนะฮะ ความเขียวของแกงเขียวหวานก็ ช่วยได้เหมือนกันคือถ้าเกิดเรา ผัดนานขึ้นเนี่ยพริกแกงมันก็จะ ว่าเรียกว่าไงเดี๋ยวความเข้มของสีเขียวมันจะเพิ่มขึ้นนะจากการสุกของ เอ่อคอเอ่ออะไรอะสีเขียวในใบไม้อะคลอโรฟิลหรือสักอย่างเนี่ยฮะ มันก็จะทำให้แกงของเราเนี่ยเขียวขึ้นเหมือนกันฮะ หรือว่าเราจะใส่พวกเอ่อ ใบพริก ตำหรือว่าใบมะกรูดตำเพิ่มลงไปก็ช่วยได้ฮะ โอเคแล้วก็ แล้วก็อีกแล้วนะฮะพูดแล้วก็เยอะแล้ววันนี้ <laughs> โอเคเรามาใส่หัวกะทิลงไปฮะ หลังจากนี้ก็รอให้กะทิแตกมันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีครับ โอเคครับตอนนี้ก็กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะฮะหน้าตาของกะทิแตกมันเป็นยังไงก็จะเป็น แบบนี้นะฮะซึ่งจะมี ไขมัน เขียวๆเนี่ยลอยขึ้นมา แยกตัวกับกะทินะฮะซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่ซึ่งถ้าถ้าเยอะเกินไปเนี่ย เราก็ช้อนออกได้เหลือแค่พอให้มันสวยงามก็พอนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้มีมะเขือนะฮะ มะเขือเปราะ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่มันจะได้ ไม่แข็งจนเกินไปนะฮะแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่รีบนะฮะเวลาหั่นไว้เนี่ยต้องแช่น้ำเกลือหรือน้ำมะนาวไว้นะฮะไม่งั้นมันจะทำปฏิกิริยากับอากาศทำให้ ดำนะฮะ โอเค ใส่ไปแป๊บหนึ่งนะฮะระหว่างที่รอตัวนี้เปื่อยเนี่ย เราก็เอาเนื้อ กับบรั่นดีมาหมักด้วยกัน ให้เข้าไปในเนื้อนะฮะให้มันแบบว่า กลบกลิ่นสาบของเนื้อแล้วก็ หอมกลิ่นของบรั่นดีอ่อนๆนะฮะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเรา รอให้ตรงนี้เปื่อยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ มะเขือได้ที่แล้วนะฮะแล้วก็ เราจะใส่ทุกอย่างที่เหลือลงไปนะฮะ อันนี้จะมีตัวเลือกให้เลือกด้วยนะฮะระหว่างน้ำตาลทรายกับน้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะฮะซึ่งจะให้ความหวานกันคนละแบบส่วนน้ำปลาเนี่ย บางทีถ้าพริกแกงมาจากตลาดที่มันเค็มปีอยู่แล้วนะฮะเราก็อาจจะไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อก็จะเพิ่มตัว พริกไทยอ่อนเข้ามาด้วยฮะ ตอนนี้เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนลงไปนะฮะ ตามด้วย เนื้อครับ อันนี้ผมจะใช้ หั่นเนื้อ ค่อนข้างเกือบใหญ่นะฮะเพราะว่าพอโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันจะเหลือพอดีฮะคือมันจะไม่ใหญ่ โอเคแล้วก็คนให้เนื้อสุกนะฮะ พอเนื้อสุกเนี่ยไอตัวนี้มันบางอยู่แล้วนะฮะ <coughs> เนื้อที่จริงไม่ต้องกินสุกมากก็ได้ พอมันสุกเกือบจะสุกปุ๊บเนี่ยเราก็เติม น้ำตาลปี๊บลงไป คนให้ละลายนะฮะ แล้วก็ น้ำปลาอีกนิดหน่อยก็ได้ ที่ใส่ตอนสุดท้ายเพราะว่าสองอย่างเนี้ย มันจะ มันจะทำให้อ่ามันเขาเรียกว่าอะไรรัดตัวนะฮะเราก็ต้องใส่ทีหลัง แล้วที่หลังกว่านั้นอีกนั่นก็คือ ใบโหระพานะฮะใส่ตอนที่มันยัง ร้อนอยู่พอใส่ปุ๊บคน นะฮะเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลย ถ้าไม่ใส่ตอนร้อนเนี่ยใบมันก็จะดำนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดต้มต่อนานเกินไปเนี่ยใบมันก็จะเหี่ยวไม่สวยฮะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะส่วนมันที่มันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อกี้ผมตักออกไปแล้วบ้างนะฮะ ให้เหลือแค่แบบว่าพอสวยงามก็พอฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลงจานกันเลยครับ ครับเสร็จแล้วนะครับกับเมนูแกงเขียวหวานบรั่นดีฮะ แล้วก็เราจะมาแต่งหน้ากันเลยนะครับ ถ้ามีกะทิเหลือนะฮะข้นๆเงี้ยเราก็ ทำเป็นเส้นๆหรือว่าโรยหน้าธรรมดาก็ได้นะฮะ อันนี้ผมใช้ <clears throat> พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะฮะเป็นเส้นๆครับ แล้วก็มี ยอดโหระพานะฮะ ปักลงไป โอเคฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะฮะที่ FoodTravel ดอท ที วี นะฮะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ